ผมมีตัวช่วยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เบามือนะครับไม่เมื่อย จนเกินไปนะครับและนี่ตัวช่วยของผม นี่เลย ด้ามอเนกประสงค์นะครับอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับสองเมตรยืดได้สี่เมตร นี่นะครับ แข็งแรงมากนะครับน้ำหนักเบานะครับเหมาะกับการพ่นยานะครับ ต่อด้ามพ่นยา นี่นะครับ หมุน นะครับเราสามารถยืดได้ ถึงสี่เมตร นะครับ ในการปรับก็แค่หมุนให้มันแน่นแค่นั้นเองนะครับ แล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับด้ามอเนกประสงค์ของผมอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่เลย ตัวนี้ก็ สามเมตร ยืดได้หกเมตรนะครับน้ำหนักเบาเหมือนกันดีกว่าเราไปใช้ไม้ละกำนะครับหรือไม้ไผ่นะฮะ อันนี้ใช้ได้เลยสบายสบายน้ำหนักเบายืดได้ถึงหกเมตรตัวนี้นะครับสามเมตรยืดได้หกเมตร ด้ามอเนกประสงค์อลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานเหมาะสำหรับ ชาวสวนที่ต่อด้ามไม้ นะฮะพ่นยา นะครับหรือจะไป ใส่ขอ สอยเงาะ นะครับสอยแขนงได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ด้ามอเนกประสงค์ยาวสามเมตรยืดได้หกเมตรอย่าลืมเอาไปใช้นะครับน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม